สรุปอยากลงมาไหมเนี่ย เมื่อกี้เดินวนอยู่น่ะ ถ้าอยากลงมาให้ทำตัวอ้อนน่ารักห้ามบ่น เนี่ย แล้วก็บ่นอีกแหละ อืม เมื่อกี้เดินวนอ้อมประตู เนี่ยเนี่ยเนี่ยบ่นอีกแล้วบ่นอีกแล้ว มันเป็นแมวอะไรทำไมมันบ่นเก่งจัง ทำตัวไม่ถูกเลย เอออ่ะอ่ะอ่ะ มันเขี้ยว มันเขี้ยวจริงๆเลย พออยู่กันจนคุ้นจนคล่องเนาะ มารับตัวกลับนะลูกเนาะ เออ สรุปบ่นใคร บ่นที่บ้าน บ่นที่บ้านหรือบ่นมามิ อืม บ่นใครลูก โอ้ ดูน้องกินข้าว อ๋อ ดูน้องกินข้าว พี่เจ้านาย แม่มณี อืม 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 แมว อ้าว อืม แมวขี้บ่น บ่นเกิน บ่นเก่ง เอ้ย